Beauty Secret Thailand.
Hello girls เจอกันอีกครั้งแล้วนะคะกับที่นี่ Beauty Secret Thailand ค่ะ วันนี้นะคะเนยก็จะได้รับเชิญไปงานการกุศลค่ะ ที่เขาจะมีการประมูลของกันจาก Beauty Queen ก็คือนางงามนะคะ หลาย ๆ เวทีเลยระดับโลกด้วยก็เขาก็เชิญมาหลายเวทีเหมือนกัน แล้วก็เขาจะรวบรวมเงินเพื่อไปช่วยองค์กรการกุศลต่าง ๆ นะคะธีมงานวันนี้ก็ไม่มีอะไร เพราะว่านางงามเขาจะแต่งกันมาหลายแบบมากเลย เนยก็เลือกที่จะใส่ชุดนี้ไป เป็นชุดของ BCBG Max Astria ซึ่งเราเคยพูดถึงกันไปแล้วนะคะ ว่าเป็นแบรนด์ของอเมริกา ส่วนตัวนี้เดี๋ยวโชว์ tag ให้ดูกันนิดนึง เพราะว่าเวลาที่เรามาโชว์กันเนี่ยเราต้องล้วงลึกใช่ไหมคะ ก็เป็นของ BCBG Max Astria นะ แล้วก็ตรงที่น่าสนใจอย่างหนึ่งเนี่ยที่เนยมองว่าแบบแบรนด์ระดับใหญ่ๆเนี่ยเขาแบบไม่เคยตกหล่นเรื่องรายละเอียดเลยก็คือตรงนี้ค่ะ เพื่อนๆจะเห็นใช่ไหมว่าในลายข้างในตรงเนี้ยเขามีไว้ทำไม เดี๋ยวแกะให้ดู มันจะเป็นแบบเหมือนเป็นกระดุมอันเล็กๆ เป็นแป๊กติดอย่างนี้ ซึ่งชุดนี้เป็นชุดเกาะอกใช่ปะคะ เขาก็จะสอดตรงนี้ไว้กับสายเสื้อชั้นในของเรานั่นเอง เพื่อให้เราติดแป๊ก พอแป๊กลงไปตรงนี้ปุ๊บนะ มันก็จะไปเกี่ยวกันกับบราที่อยู่ด้านในนั่นเอง ก็จะทำให้แบบชุดอะเกาะอยู่ ก็เก๋มากเลยอะชอบมากเลย แล้วก็bling bling ด้วย แต่อันนี้ไม่มีรันเวย์เหมือนชุดที่แล้วนะ แล้วเนี่ยก็เลือกต่างหูค่ะ เลือกต่างหูสีทอง เพื่อที่จะให้match กันกับชุดนะคะ ก็วันนี้ก็คิดธีมเอาเองว่าคงจะใส่แบบทองทองรองเท้าทอง แล้วก็เดี๋ยวลองไปเลือก classy ให้มันเหมาะเหมาะหน่อยอะไรเงี้ย แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ พาไปดูด้วยกันเก็บภาพมาฝากกัน ว่างานจะเป็นยังไง ก็ตอนนี้อยู่ในงานแล้ว แล้วก็เลย pan ภาพให้เพื่อนๆดูว่าเนยแต่งมาทั้งครบชุดแล้วของ BCBG Max Series เนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในงานกันเรียบร้อยแล้ว แล้วเขากำลังจะเปิดตัวนางงามแบบหลาย ๆ เวทีมากซึ่งแบบจากชั้นบนลงมา แล้วคนที่อยู่กับเนยเนี่ยก็คือน้องหลิวค่ะ ไปดูกันนะว่างานจะเป็นยังไงเดินลงมาแล้วคนแรก เดี๋ยว pan ภาพไปดูเขาเตรียมเดินแบบลงมากันหลายคน หลายมงกุฎกันมากเลยวันนี้นะคะ มีประมาณ 20 กว่ามงกุฎ แต่ละคนแบบสวยๆทั้งนั้นเลยอะ แล้วในขณะที่เรากำลังดูนางงามเดินกันนะคะเนยก็เขาก็เอาอาหารมาเสิร์ฟเรียบร้อยแล้วอยู่ข้างหน้าแล้ว เดี๋ยวขออนุญาต ทานอาหารไปแล้วก็ดูนางงามไปก่อนนะคะ แล้วก็มาอยู่กับเพื่อนๆแล้วก็น้องๆนะคะ คนแรกเลยน้องหลิวค่ะ น้องหลิวแล้วก็พี่หน่องค่ะ พี่กุ้งค่ะ จริงๆแล้วเราเรียกกันพี่
ไม่ยอมกัน
เราไม่ยอมกัน
เราไปให้เกียรติซึ่งกันและกัน
ถูก
โอเค
มาถามก่อน มาถามคุณกุ้งก่อนนะคะ ว่าวันนี้เลือกชุดของใครมาคะ
รีบใส่โอลิเวียอะไรสักอย่าง
อลิสปะ
อลิสโอลิเวียค่ะ
ใช่ของ
H&M ถูกมาก H&M
โอ้โห อย่างนี้แบบ ก็คือเอาของแพงของถูกอะไรเงี้ยสลับ
กัน
mix กันได้
ไม่ต้องแพงทุกอย่าง
ใช่
นาฬิกา นาฬิกาเหรอคะ
ก็เบาๆโชว์ตา
เออนิดนึง
วางด้วยนาฬิกา
ต่อไปว่าในนาฬิการวมแล้ว100,000หลายแสนบาท
ตัวต่อไปพี่หน่องคะใส่ชุดของใครมา
ของพี่หน่องเป็นแบรนด์แบบว่าเพื่อนออกแบบค่ะเพื่อนออกแบบเป็นล้อหลังแค่นี้ค่ะ แล้วก็เราก็คุมโทนวันนี้เราก็มาแนวนางแบบดำค่ะดำแล้วก็กระเป๋านาฬิกาแค่นี้accessory วันนี้มีตุ้มหูนาฬิกากระเป๋าแค่นี้ค่ะ
เพื่อนออกแบบขอโทษนะคะ อันนี้เพื่อนแบบอันนี้เพื่อนออกแบบ
อ๋ออันนี้เพื่อนด้วยค่ะ เพื่อนออกแบบกระเป๋า
ฉันอยากเป็นเพื่อนกับเขามากเลย
นะคะของหนูเป็นแบรนด์ตัดเองเป็นของเพื่อนนะคะชื่อของอะไรนะที่ใช้ดู
One two
One three
เพื่อนเหมือนกัน
ใช่ใช่ก็จะเป็นแนวอย่างนี้
อยาก
ก็เข้ารูปนิดนึงใช่ไหมคะ
เข้าเลยเข้าอยู่
แล้วก็ แล้วก็เราก็แต่งหน้าทำผมเองอะไรประมาณนี้ง่ายๆค่ะ แล้วก็มีกระเป๋า
กระเป๋าก็เพื่อนออกแบบให้
จะจ่ายเองนะคะ
เดวิล
อะไรอย่างเงี้ยส่วนรองเท้าก็เน้นส้นสูงนิดนึงเพราะเราเป็นคนตัวเตี้ย
เออ
คัดแล้วเร็วค่ะก็จะทำให้เราดูเพรียวขึ้น
แต่ที่แน่ๆคือเขาเรียกกันไปแล้วล่ะ
ค่ะ
งั้นเราไปงานก่อนนะคะ
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะ
ไหนนะคะ
There's only one blow and one rider. I'm a damn.